กระทรวงมหาดไทย ประธานในพิธีและ นั่งที่เก้าอี้รับรองนะครับ ได้นั่งไปแล้วนะครับ
มาลา เอ อนุรักขันตุ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
เชิญนายสุทธิพงษ์ จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาด
ญาณังนันทิวัฒโน ปัลลังเกสิเสมังบดา ปินัง ปะทาเพนะวิกา สังฆสัพพะ ตา ยัง สุโขเยระ ปะติวัติเตตา ยังสังโฆ กตังยังกินจิ โสปโมจติสุมาคริสุปตะกินังกายกรรมปณิตังเอเต
และลำดับสุดท้ายค่ะ สุรินทร์นะคะ ท่านผู้บริหารรองพ่อเมืองอีกท่านก็คือนาย